ต้นยางเปลือกแตก กิ่งแห้ง น้ำยางไม่ค่อยมี เกิดจากสาเหตุอะไร และมีวิธีแก้ไขไหม คุณพี่วิทย์สาธรถามเข้ามานะครับ ลักษณะต้นยางที่เป็นยางเปลือกแตก กิ่งแห้ง น้ำยางไม่ค่อยมี หรือผลผลิตน้อยนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าต้นยางเป็นโรคครับ โรคของยางพารามีอยู่ 2 อย่างครับ 1ครับคือโรคที่มาจากเชื้อโรค หรือโรคที่มาจากเชื้อรา และโรคที่2ครับคือโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค ไม่ได้เกิดจากเชื้อรา ซึ่งโรคนี้นะครับเกิดจากการพร่องสารอาหารนะครับ หรือโรคขาดสารอาหารนั่นเองนะครับ โรคขาดสารอาหารก็จะมีอาการเปลือกแตก เปลือกแห้ง พอเปลือกแตกเปลือกแห้งแล้วนะครับ เปลือกเก่าก็จะผลัดออกไป และก็จะสร้างเปลือกใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะสร้างน้ำยางอีกครั้งนะครับ แต่จะมีน้ำยางหรือไม่มีนั้นขึ้นอยู่กับแร่ธาตุขึ้นอยู่กับน้ำนะครับ น้ำก็เป็นอีกหนึ่งธาตุอาหารที่จำเป็นมากในการเจริญเติบโตของต้นยางพาราเช่นกันนะครับ โรคพร่องสารอาหารไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เราอาจจะใส่ปุ๋ยอยู่ แต่ปุ๋ยที่เราใส่นั้นอาจจะไม่ครบธาตุไม่ครบหมู่ตามที่ยางพาราต้องการ และไม่ได้ให้เป็นประจำนะครับ คือธาตุอาหารปกติแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ในดินอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าต้นยางของเราปลูกได้หลายปีธาตุอาหารก็จะถูกนำมาใช้ในรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะนำมาเลี้ยงความเจริญเติบโตของต้นยางพาราหรือนำมาสร้างน้ำยาง ฉะนั้นธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินนะครับ ถูกนำมาใช้พลังงาน ใช้ไปใช้มาเขาก็หมด พอเวลาเราไปเติมธาตุอาหาร เราเติมไม่ครบธาตุครบหมู่ ต้นยางก็เลยเป็นยางพร่องสารอาหาร เกิดอาการพร่องสารอาหาร และทำให้ต้นยางเป็นยางที่ให้ผลผลิตลดลงต่ำลงเป็นยางเปลือกแตก เปลือกแห้ง กิ่งแห้ง อาการยางกิ่งแห้ง คืออาการยางที่พร่องสารอาหารไม่สามารถสร้างใบสร้างดอกได้ทำให้กิ่งที่มีอยู่นั้นเฉาตายลงไป นี่คืออาการพร่องสารอาหารครับ และวิธีแก้ไขครับ ง่ายๆเลยครับ ถ้าเรารู้สาเหตุแล้วใช่ไหมครับ ยางพร่องสารอาหาร เราก็แก้ด้วยสารอาหารครับ โดยวิธีการให้สารอาหารที่ครบตามที่ยางพาราต้องการอยู่เป็นประจำครับ ขีดเส้นใต้คำว่า ครบและคำว่าประจำครับ แล้วต้นยางพาราของเราจะมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ และให้ผลผลิตสูงขึ้นตามความอุดมสมบูรณ์ครับธาตุอาหารที่ครบจะมาในรูปแบบไหนก็ตามแต่ขอให้ธาตุอาหารนั้นเป็นธาตุอาหารที่ครบและเพียงพอต่อความต้องการ และจะต้องให้อยู่เป็นประจำครับ แถมอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าต้นยางพาราเป็นโรคพร่องสารอาหาร ภูมิต้านทานก็จะต่ำพอภูมิต้านทานต่ำพวกเชื้อราหรือเชื้อโรคก็จะเข้าทำลายต้นยางพาราของเราได้ง่าย อาจจะเป็นโรคติดต่อโรคเรื้อรังได้ง่าย ถ้าจะให้ดีเราก็จะต้องมีการให้ยาป้องกันและกำจัดเชื้อรา อยู่เป็นประจำทุกๆเดือน หรือทุกๆ 15 วันได้ยิ่งดีนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุของยางเปลือกแตกกิ่งแห้งน้ำยางลดลง และวิธีแก้ไข และสวนเพื่อนๆล่ะครับ เป็นไหมครับแบบนี้ ของใครเป็นพิมพ์ 1 ของใครไม่เป็นพิมพ์ 2 อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะครับ